ถ้าโยมอยากเมตตาสัตว์นะ อย่างไม่มีประมาณนะปล่อยกันทีเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยนะโยมทำยังไงรู้ไหม รักษาศีล 5 ข้อที่ 1โยมรักษาศีล 5 ข้อ 1คือไม่ฆ่าสัตว์ พระองค์ตรัสว่าเป็นการให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณ เป็นมหาทานชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐ เนี่ย เรื่องง่ายๆที่โยมทำได้แบบง่ายๆแต่เพราะโยมไม่รู้พุทธวจนะมันเลยดูยาก อาตมาก่อนบวชก็เคยอยู่หรอกไปวิ่งปล่อยนกปล่อยปลากับเขาน่ะนะ วิ่งทำกับเขาเหมือนกันเพราะไม่รู้แต่วันนี้โยมรู้แล้วสบาย โยมรักษาศีล 5เลย 5ไม่ไหวก็รักษา1ข้อก็ได้ ไม่ฆ่าสัตว์